สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู นี่เลยค่ะ ยูบุโชปับ อันนี้จะเป็น เต้าหู้แช่แข็งนะคะ เราจะมาดัดแปลงเป็น ยูบุโชปับนะคะ เพราะว่าที่เราซื้อมาครั้งก่อนเขาจะขายเป็นเซต แต่ครั้งนี้เราเอามาผสมเครื่องเองค่ะ แล้วก็ข้าวนี่กำลังเตรียมค่ะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันมาทำด้วยกันนะคะ ค่ะข้าวของเรากับ เครื่องของเรา ลง ไปคลุกเคล้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แค่ขยำขยำนิดนึงค่ะ วันนี้เราจะมีเป็นช่ำฉี่หรือว่า เป็น ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ แล้วก็เอาทูน่าไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใน อะไรอะ กระป๋องเราต้องเอามาผัดก่อนค่ะฆ่าเชื้อนิดนึง แล้วก็จะมีแครอทนะคะ แครอทหั่นฝอย แล้วก็มีผัก หั่นฝอยเราจะเอาไปผัดใส่น้ำมันงานิดนึงค่ะ อันนี้ข้าวเราจะมี อยู่2รสนะคะ คือใส่ อะไรอะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชิมดูรสชาตินะคะ ทุกคนค่ะรสชาติกลมกล่อมมากๆค่ะ แล้วเราจะห่อนะคะ นี่เลยค่ะทำการห่อนะคะ เนี่ย เอายัดเข้าไปเลยค่ะ พอดีคำนะคะ เนี่ยยัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ จะเป็น แค่นี้ก็อิ่มท้องแล้วค่ะทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ ลองไปทำให้ เด็กๆทานที่บ้านนะคะ เนี่ยยัดเข้าไปเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เวลาเด็กๆเข้าไป ปิกนิก ที่โรงเรียนเขามีให้ห่อข้าว ไป ทัศนศึกษาข้างนอกประมาณ วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จะได้ทำกับข้าวแบบนี้ให้ค่ะ แต่สำหรับเด็กโตเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ห่อแล้วค่ะ ให้ไปซื้อข้างนอกเงี้ยหรือว่าคุณครูเขาจัดหาอาหารให้ค่ะตอนเที่ยง แต่ถ้าเป็นอนุบาล นั้นต้องห่อให้ค่ะ แบบนี้นะคะ ขอห่อก่อนนะคะ ขอห่อแล้วจะให้มาดูอีกทีค่ะ นี่จะเป็นน้ำจิ้มนะคะทุกคนคะน้ำจิ้ม คือเราจะผสมน้ำจิ้มเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นซอสเกาหลีนะคะ หรือว่าชินคันจังนะคะบางที่เขาจะเป็นแบบทำเป็นอย่างอื่นของเราจะสูตรของเราเองค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชิคโชหรือว่าน้ำส้มสายชูนะคะแค่นี้พอค่ะแล้วเพิ่มเติมด้วย งาขาวค่ะ งาขาวเอาลงไปบดนิดนึงค่ะ จะได้เพิ่มสีสันแล้วก็หอมด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมมากินยูบูโชปับด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ